มาไล่เลียงผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเราก่อนกับชุดซีเกมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มาด้วยความพร้อมเหมือนกันโดยเฉพาะตัวหลักอย่างชินภัทรเอ่ยพิชิตชัยหรือว่าพลเอกมณีกรเนี่ยก็ได้มีการลุ่นเล่นอยู่ในไทยลีกแล้วเริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับคนแรกเนี่ยก็เป็นสรวัตรโพสมันและก็จะมีชานนท์ชนะพัฒน์สิทธายศกรบูรพาครับธนกิจศิรภพชินเงินพิชิตชัยยศกรและก็พลเอกมณีกรซึ่งเกมนี้แน่นอนว่าเราเจอกับติมอร์เลสเตนะครับแต่ในเรื่องของรูปเกมการเล่นเนี่ยโดยเฉพาะ ยี่สิบ นาทีแรกของเกมครับติมอร์ดูเหมือนไม่ได้กลัวไทยเราเลยนะและก็มีโอกาสจบหลายต่อหลายจังหวะแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับติมอร์เขาก็จะเน้นรูปแบบการเล่นเฉพาะตัวมากกว่าโดยเฉพาะริมเส้นวิงแบ็กซ้ายขวาของพวกเขาเนี่ยถือว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่งเราก็ยังเอาไม่อยู่มากเท่าไหร่สำหรับช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของเกมซึ่งสายการแข่งขันของทีมชาติไทยเราครับจะมีสิงคโปร์จะมีติมอร์เลสเตโดยก็จะทีมอันดับหนึ่งและก็อันดับสองนั้นผ่านเข้ารอบต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงรูปแบบการเล่นกันบ้างดีกว่าครับเราเนี่ยยืน สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็เน้นบิวอัพตั้งแต่แผงเซนเตอร์แนวรับเลยนะครับจะมีจังหวะตักข้ามลายกองหลังบ้างคือยิงตรงไปให้ยศกรบูรพาเลยจังหวะแบบนี้เราจะค่อนข้างเล่นบ่อยไม่ว่าจะเป็นการโยกตัดเข้าในและก็เปิดแนวทะแยงให้กับผู้เล่นตัวรุกอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือเราจะมีรูปแบบวิธีการเล่นแบบนี้แต่ว่าในส่วนของการบิวอัพตรงกลางเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่ซึ่งเริ่มเกมมาในช่วง ห้าถึงสิบ นาทีแรกครับเรายังดูดีนะถึงแม้ว่าติมอร์เนี่ยดูเหมือนจะไม่เกรงกลัวเราก็ตามแต่ว่าเราเองก็เหมือนมีเหลี่ยมมีทรงมากกว่าครับได้โอกาสลุ้นประตูจังๆเนี่ย สองสาม ครั้งเลยรวมถึงยิงประตูขึ้นนำได้ด้วยจากจังหวะการตั้งเตะลูกฟรีคิกแล้วก็โฉบไปโหม่งแต่น่าเสียดายที่มันล้ำหน้าไปก่อนนิดเดียวจริงๆพอเราไม่ได้ประตูลูกนั้นแล้วเนี่ยติมอร์เขาก็เริ่มมีโต้มีสวนเหมือนกันนะครับรับบ้างสวนบ้างโดยส่วนใหญ่ครับเกมรุกริมเส้นเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะมีโอกาสขึ้นฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาเราก็จะขึ้นเอาไว้ก่อนเพราะว่าทั้งพลเอกมณีกรหรือว่าพิชิตชัยเนี่ยแต่ละคนก็มีลูกครอสยอดเยี่ยมอยู่แล้วบวกกับมียศกรที่กล้าเล่นกล้าพิงกล้าบังเป็นคนเดียวที่ยังได้มาเล่นซีเกมในปีนี้นะครับเพราะว่าซีเกมรอบที่แล้วเนี่ยยศกรก็มีโอกาสได้เล่นเหมือนกันและอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นนะครับก็เป็นฝั่งของธนกิจนะก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่จ่ายสวยๆแล้วก็เปิดทางให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีพื้นที่โล่งๆมากขึ้นแต่ก็แน่นอนครับติมอร์เลสเตเขารับถึงสิบคนในแดนตัวเองนะครับคือยืนรับกันสามชั้นโดยเฉพาะสอง layer สุดท้ายโอ้โหรับกันแน่นมากถึงขั้นเราเนี่ยเจาะไม่ได้เลยนะครับก็ใส่จังหวะยิงไกลของศิรภพบ้างของยศกรบ้างผ่านไปยี่สิบห้านาทีครับรูปเกมส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ขยับมากเท่าไหร่นะครับติมอร์เขาก็ยังกล้าเซตบอลนะคือผมคิดว่าติมอร์เองเขาก็มีดีเหมือนกันโดยเฉพาะผู้เล่นตำแหน่งตัวรุกครับที่จัดจ้านเหลือเกินกล้าเล่นกล้าพิงกล้าเลี้ยงตำแหน่งเกมรับเองก็มีรูปร่างสูงใหญ่ไม่ได้มีแล้วนะครับตัวเล็กผอมแห้งเนี่ยติมอร์ไม่ค่อยมี แบบนั้นแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกครึ่งบ้างแล้วก็แบบปีกเนี่ยเร็วเป็นจรวดเลยมีอยู่จังหวะหนึ่งด้วยซ้ำนะครับที่มีโอกาสยิงเราจ่อๆแต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนบล็อกของเราไว้ได้ก็เรียกว่าอันตรายพอสมควรนะกับรุ่นอายุนี้ไม่ใช่ว่าเราไปเหนือกว่าแบบโอ้โหทุกประตูขนาดเวียดนามเองก็ยังเกือบไม่ไหวกับลาวเลยแต่อย่างที่ผมบอกครับสิ่งที่เราเหนือกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะเพราะว่าหลายๆจังหวะเราดูความมีความนิ่งกว่าแต่มันก็อาจจะยังไม่ลงล็อกกันทั้งการจ่ายบอลเอ่ยการสวิตช์บอลซ้ายขวาเอ่ยเนี่ยยังไม่ได้มีให้เห็นส่วนใหญ่ก็จะเน้นยัดตรงกลางเซตบอลเพื่อพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับรูปเกมมันก็เลยดูเร่ง speed กันมากเกินไปหน่อยสำหรับช่วงสามสิบนาทีแรกของเกมโดยหลังจากนั้นครับรูปเกมก็ดูอึนไปอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนที่ไทยเราเนี่ยจะเริ่มเห็นจุดอ่อนของติมอร์เลสเตมากยิ่งขึ้นก็คือจังหวะการเล่นบอลยาวหรือว่าบอลโด่งซึ่งลูกกลางอากาศเนี่ยถ้าเกิดจำกันได้เราก็เคยได้ประตู หนึ่งศูนย์ แต่ว่าจังหวะนั้นเป็นการล้ำหน้าก่อนนะครับแล้วรอบนี้ก็ยังเป็นคนเดิมครับธนกิจโชติเมืองปักที่ถือว่าโดดเด่นมากๆในครึ่งแรกริมเส้นกราบซ้ายทั้งการโยกตัดทั้งการโยนบอลยาวๆวางบอลแม่นๆแล้วจังหวะนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งครับซึ่งเป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ กับนาที สี่สิบสี่ ของเกมก็เป็นจังหวะที่ธนกิจนั้นโยนบอลย้อยๆปั่นเข้าหัวยศกรบูรพานะครับก่อนที่จะโขกเข้าไปแบบนิ่งๆมุมเดิมเลยครับกับจังหวะประตูแรกของไทยเราเนี่ยก็ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่แหละครับคือจุดอ่อนเพราะว่าเหมือนเรามีแท็กติกกับตรงนี้เป็นลูกสูตรของไทยเราแหละเพราะว่ายืนตรงนั้นเนี่ยสามคนหลุดจากยศกรไปก็ยังเหลืออีกสองคนซึ่งก็น่าจะเป็นเกมของเราที่วางมาแบบนี้ครับก็เลยทำให้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับครึ่งแรกแต่ก็หายใจรดต้นคอกันอยู่เหมือนกันส่วนในครึ่งหลังครับก็มีการเปลี่ยนตัวเด็ดอย่างอิสลาสลงมาเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บกับตำแหน่งริมเส้นกราบขวากันบ้างซึ่งแนวทางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสลับตำแหน่งกันนะครับกับธนกิจฝั่งซ้ายบ้างฝั่งขวาบ้างแล้วพอเปลี่ยนลงมาครับอิกลาสเนี่ยด้วยความเร็วการกระชากที่มีแบบ performance ดีอยู่แล้วสัมผัสบอลแรกเลยครับกระชากไปตรงกรอบเขตโทษของติมอร์และก็ย้อนกลับคืนมาซึ่งก็มีการ cross ยาวๆทะแยงไปยังเสาสองครับทำให้ลูกนี้มันก็เป็นจุดอ่อนของติมอร์เลสเตอยู่แล้วครับทำให้เราเองก็ยิงนำห่างสองประตูต่อศูนย์นาทีตั้งแต่นาทีห้าสิบเก้าของเกมหรือว่าเริ่มครึ่งหลังมาเป็นแค่สี่นาทีเท่านั้นเป็นจังหวะ cross ของพลเอกมณีกรนะครับแล้วก็ศิรภพวันดีเนี่ยโขกเข้าไปแบบจ่อๆซึ่งดูแล้วเนี่ยโค้ชวังเองก็ใจจุดอ่อนกับตรงนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าติมอร์เลสเตเองป้องกันไม่ได้เลยนะจังหวะ cross ดีไรเนี่ยเราขึ้นโขกได้ตลอดแต่ถ้าเกิดเป็นการเซตบอลริมเส้นเนี่ยติมอร์เข้ามาดีนะครับแต่ว่าเป็นการติมอร์เข้ามาดีนะครับแต่อาจจะไม่ได้เสริมเรื่องของลูกกลางอากาศมากเท่าไหร่มันก็เลยทำให้เราถึงแม้ว่าจะบิวอัพเกมรุกริมเส้นเอยเจาะบิวอัพตรงกลางไม่ได้เนี่ยเราก็มีลูกทีเด็ดจากการ cross ของเราซึ่งดูเหมือนจะใช้เป็นลูกสูตรเพื่อมาเจอกับติมอร์เลสเตด้วยเท่าที่ดูจากการเข้าทำเราเนี่ยหลายจังหวะนะครับที่เราใช้ลูกกลางอากาศโจมตีส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาของแนวรับติมอร์เลสเตทันทีแน่นอนเลยครับการได้ประตูที่สองเนี่ยมันทำให้เราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วพื้นที่แนวหลังของติมอร์เนี่ยก็เริ่มเปิดมากขึ้นเพราะว่าเขาเองก็ต้องการประตูนะครับทีแรกเนี่ยติมอร์รู้สึกว่าจะมาเพื่อยันเสมอกับไทยเรานะไม่ได้หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาชนะเพื่อที่จะเป็นแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบเนี่ยดูแล้วติมอร์เขาจะมายันเสมอกับไทยเรานะครับครึ่งแรกก็มีการเซตบอลบิวอัพไม่ได้เร่งรีบแต่อย่างใดนะแต่พอเรานำ หนึ่งศูนย์ เรานำ สองศูนย์ ติมอร์ก็ ต้องเร่งเกมไม่เร่งเกมไม่ได้โอกาสตกรอบสูงมากเราถ้าเกิดชนะไปโอกาสเข้ารอบก็สูงมากเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าครึ่งหลังครับมีการติวกับช้างศึกไทยเราน้องๆเนี่ยยืนตำแหน่งกันแน่นมากขึ้นแล้วก็ไทม์ไลน์การวิ่งต่างๆมันดูไม่รีบร้อนจนเกินไปไม่เหมือนกับครึ่งแรกครับที่พยายามที่จะพุ่งไปข้างหน้าแล้วการได้อีกลาสมาเนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดมากๆนะครับทั้งจังหวะการยิงจังหวะการเล่นเลี้ยงกินตัวหนึ่งหนึ่งเชื่อว่าเป็นตัวความหวังของทีมชาติได้เลยเพราะดูน้องเล่นแล้วเนี่ยชุดใหญ่ของเรายังไม่มีแบบนี้ตัวที่พยายามพาบอลพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวกล้าที่จะแตะบอลวิ่งแข่งกระชากลากเลื้อยแล้วเท้าซ้ายด้วยเนี่ยเราค่อนข้างไม่มีในตำแหน่งริมเส้นแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับพอได้ประตูที่สองปั๊บเนี่ยประตูที่สามก็ตามมาแบบติดๆจากอีกลาสสันดนนะครับที่กดด้วยเท้าซ้ายแบบเต็มข้อจากการกระชากลากเลยนะคือตอนนั้นก็ดวลกัน หนึ่งหนึ่งเลยครับแต่อีกลาสเนี่ยอยู่ดีแตะบอลไปเฉยเลยแล้วบอลเจ้ากรรมไม่ออกด้วยนะครับกลายเป็นว่ายิงยัดเข้าไปเนี่ยผู้รักษาประตูของติมอร์ก็ไปพลาดเองครับส่งผลให้เรายิงนำห่างสามต่อศูนย์ในนาทีที่หกสิบของเกมเป็นตัวเปลี่ยนเกมโดยแท้จริงพอลงมาแล้วมุมมองการเล่นในแถบฝั่งซ้ายเนี่ยมีมิติมากขึ้นและก็น่ากลัวมากกว่าเดิมพอได้ประตูที่สามเข้าไปครับกลายเป็นว่าความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมมากกว่าเดิมสุดท้ายครับจังหวะประตูที่สี่ก็มาจนได้จากการยิงของยศกรบูรพานะครับจังหวะนั้นดูแล้วมีความมั่นใจนะคาคณะขับยกเนี่ยตักบอลปั่นเข้าหัวเลยยศกรก็โขกแล้วโขกอีกจุดอ่อนของติมอร์เนี่ยเห็นชัดเจนมากๆคือลูกกลางอากาศที่ไม่ได้มีการป้องกันอะไรเลยแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมน้องๆด้วยนะครับมีความแม่นยำสูงจริงๆในทัวร์นาเมนต์แบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราสามารถดูได้เลยก็คือฟอร์มวันนี้เล่นดีเลยหรือว่าจะค่อยๆเล่นดีไปเรื่อยๆโดยพอได้ประตูที่สี่ปั๊บเนี่ยอีกไม่ถึงห้านาทีนะครับก็เป็นประตูที่ห้าเนี่ยได้เพิ่มมาอีกแล้วจากยศกรช็อตนั้นเป็นความผิดพลาดของเกมรับตีบอลนะครับที่จ่ายบอลกันเนี่ยขาดเกินเกินแล้วยศกรขยันครับวิ่งไล่บอลเบียดตันกันอยู่หลายจังหวะก่อนที่จะโยกหนึ่งครั้งแล้วยิงปั่นในเท้าซ้ายเข้าไปเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่อาจจะเรียกความมั่นใจกับเกมต่อไปได้เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เรายิงกันแบบถล่มทลายมากๆ ห้าศูนย์ ครับในนาทีเจ็ดสิบเอ็ดของการแข่งขันแล้วก็มีการเปลี่ยน rotation ผู้เล่นเนี่ยมากหน้าหลายตาเลยครับทั้งวิชั่นเองที่โด่งดังมาจากฟุตบอลสีเศร้าจตุรมิตรก็ได้โอกาสลงเล่นเหมือนกันหรือว่าอีกหลายต่อหลายคนถือว่าเป็นการทดลองทีมมีทั้งมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลไทยเรานะครับมีทั้งแอนโทนีฮัสซันโค้ชฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่หรือแม้แต่กองเชียร์เนี่ยก็เข้ามาเชียร์กันให้กำลังใจกันเยอะพอสมควรโดยแมตช์นี้ก็ชนะไปแบบสวยงามของทีมชาติไทยนะครับเกมต่อไปครับเราจะไปเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาเวลาเดิมเป๊ะนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเชียร์น้องๆกันเกมนี้ได้เรียกความมั่นใจได้หลายคนรวมถึงได้โอกาสลงเล่นสัมผัสเกมหลายต่อหลายคนแล้วผมเองก็คิดว่าชุดนี้เนี่ยมิติการเล่นมันมีหลายอย่างมากนะครับแล้วความโดดเด่นแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันก็มีชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองกลางกองกลางเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแบบโอ้โหจ่ายบอลถึงขั้นทะลุช่องปึ้งปังปึ้งปังขนาดนั้นแต่ว่า เกมรุกของเราเนี่ยมันจัดจ้านไม่ว่าจะเป็นดิมเส้นเอยหน้าเป้ายศกรเนี่ยก็เก็บบอลดีถือว่าเป็นชุดความหวังของเหรียญทองซีเกมที่เราไม่ได้มาหลายปีเหมือนกันนะครับน่าจะสองสมัยแล้วนะที่เรายังไม่ได้แชมป์ซีเกมกับฟุตบอลชายยังไงก็รอติดตามอัปเดตเชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันได้นะครับส่วนฝั่งของทีมชาติเวียดนามครับเอาตรงๆก็เกือบไม่รอดเหมือนกันกับการแข่งขันเกมแรกของซีเกมนะครับประเดิมคู่แรกเลยก็ต้องเจอกับทีมชาติลาวแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้สูสีคู่คี่กันมากๆนะครับเพราะลาวเองเนี่ยเขามีวิธีการเล่นที่ speed เกมเร็วไม่แพ้กับเวียดนามเลยแต่อาจจะแพ้หน่อยในเรื่องของสรีระในเรื่องของวิธีการเล่นที่เวียดนามเนี่ยอาศัยจังหวะบอลโยนได้แล้วก็บอลริมเส้นหรือว่าการวิ่งชนวิ่งตันกันได้ส่วนลาวเนี่ยมีในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวความเร็วซึ่งครึ่งแรกก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนที่เวียดนามเองจะมาได้ประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ในครึ่งหลังและก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปทำให้ตอนนี้ตารางคะแนนกลุ่ม บี ของฟุตบอลชายนะครับก็เป็นเวียดนามที่นำหัวตารางอยู่แข่งไปหนึ่งเกมมีสามคะแนนชนะหนึ่งเกมนะครับก็เกมต่อไปจะเจอกับทีมชาติมาเลเซียถือว่าเป็นคู่แข่งของเราที่สำคัญเหมือนกันสำหรับเวียดนามเองนะครับถึงแม้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยฝั่งของเวียดนามจะไม่ได้เข้าชิงเหรียญทองแต่ว่าเป็นฝั่งไทยเราที่ได้เข้าชิงแทนแต่มาปีนี้ดูทั้งเรื่องของสรีระดูทั้งเรื่องของความเร็วต่างๆเนี่ยถือว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวหลังเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย